น้องเป็ดใส่แล้วน่ารักว่ะ เฮ้ย ลูกสาวแม่ รอบที่แล้วเราเปิดน้องเป็ดเป็นตัวนี้ใช่ไหมเอ้าผิดทาง <laughs> เป็นตัวนี้ใช่ไหมเดี๋ยววันนี้ Tarn จะลองเอาไอ้น้องเป็ดอ้วนตุ้ยนี้ มาแต่งตัวกันค่ะ ชุดนี้เป็นชุดของ Baby Three นะคะ ถ้าใครอยากได้นะ เดี๋ยว Tarn ทิ้งพิกัดไว้ให้ในตะกร้าเลยค่ะ ไปกดไปจิ้มกันได้เลยชุดน่ารักน่ารักเยอะมาก ชุดเขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมเขาถึงใส่ชุดเดียวกันได้ ทั้งๆที่ถ้ามองแบบตาเปล่าอะถ้ามองแบบตาเปล่าน้องเขาขนาดตัวไม่ได้เท่ากันเลยนะ Baby Three กับไอ้น้องคนเนี้ย ขนาดตัวไม่ใช่เท่ากันเลยนะ Baby Three V3 อะแล้วใส่พอดีเป๊ะ เป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยอะนะฮะ นี่ใส่ออกมาจะเป็นประมาณนี้นะคะว้าชุดนี้เกิดมาเพื่อลูกสาวแม่โดยเฉพาะ รองเท้าก็พอดีเป๊ะ อะไรจะขนาดนั้น พอดีเป๊ะมาก